สวัสดีจ้า มื้อนี้มา ที่ช่องแม่ติ๋มบ้านสวนจ้า นี่มาเด้อค่ะมื้อนี้ แม่ติ๋มบ้านสวนนี่มาแหย่ไข่มดแดงจ้า แหย่ไข่มดแดงนำฮั้วนำสวนนี่แหละค่ะ นำสวนยาง นี่กำลังแหย่ค่ะ มีแต่
แตกแล้ว แตกแล้ว
เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง สิมีบ่เบิ่งดู
แต่ว่าปูลงข้างล่างครับ
ปูลงทางล่างก็มีจ้ะพี่น้อง ไข่มดแดง โอ้
ล่างมัน ปูลงข้างล่าง มันจะทางไหม
บ่น่ะ แหย่ลงทางใต้อะ ปูลง
มันเอาไปเฮ็ดให้
เดี๋ยวผู้แหย่ไข่มดแดง ผู้แหย่ไข่มดแดงกินพุ้นน่ะ โอ้ย เดี๋ยวค่ะ ฮังบักใหญ่เลย ซุ่งให้เบิ่งจ้า ปูน ปูน เอาทางลงไป ทางบัวบัว มื้อนี้หากินชั้นสูงเด้อจ้ะพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ แหย่สะลง อู้ ฮังบักใหญ่ เสียงอันไข่มดแดงเหี่ยลงทางใต้ ปกเป๊กปกเป๊กอยู่ แนวกินหากินลำบากคืออันนี้แหละค่ะ มันเฮ็ดยาก แต่ว่ามันแพงนั่นล่ะ จานหนึ่งจานละ 100 200 ก็มี สมกับเพิ่นขายแพงอยู่ดอกเนาะจ้ะ ตัวที่ได้กินกับผู้แหย่ก็เมื่อยพุ่นล่ะ พุ่นน่ะ โอ้ย เหี่ยลงมา
เหี่ยทางมัน เหี่ยแล้วก็ขาดคุณไปเฮ็ดทางใหม่ครับ
แนวแซ่บแล้วนะพี่น้อง เคาะปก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  อ๋อ อยู่ในสวน ในฮั้วในสวนนี่แหละค่ะ หากินนำฮั้วนำสวน
เอาหมดหลายมันสิบ่ได้แพ้
จ่งไว้ให้มันได้นั่นอีก
ได้แพ้มันกินอีก เออ เบิ่งทางคุณครับบัดนี้
หาไปเรื่อยๆค่ะ หาไปเรื่อยๆ มื้อนี้ หาไปเรื่อยๆค่ะ ในสวนยาง แม่ติ๋มบ้านสวนนี่แหละจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็หาไข่มดแดง ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่เด้อจ้ะพี่น้องค่ะ ซื้อเขาเจ้าก็แพงเนาะค่ะเนาะ วิถีชีวิตของชาวสวน พุ้นล่ะค่ะ พ้ออีกแล้วฮังหนึ่งจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งการแหย่ไข่มดแดงเด้อจ้า ใส่ถุงปุ๋ยพุ้นได้บ่ บางคนเขาเจ้าก็ใส่กะต่าเนาะ อันนี้ใส่ถุงปุ๋ยเอาบักใหญ่ค่ะพี่น้อง เอาตรง คันได้จังหวะแล้วก็ทางวัวมันก็เหี่ยสะใส่อันถุงปุ๋ยโลดค่ะ มันก็เบากว่ากันเนาะ ถุงปุ๋ยมันบ่หนักคือตะกร้า คือตะกร้า แย่แล้วค่ะทางงัดทางงัดแล้วค่ะ มื้อนี้แม่ติ๋มบ้านสวนพามาเบิ่ง แย่ไข่มดแดงค่ะแย่ไข่มดแดงกินจ้ามื้อนี้มาแย่ไข่มดแดงจ้า ผู้แย่อยู่ข้างล่างไม้สาวก็ยาวคักเด้ค่ะพี่น้อง บ้านสวนก็มีทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ หากินง่ายปลูกหน่อไม้ปลูก ผักปลูกข่าปลูกหยัง
เอ้าว่าจังไดนี่หาแนวมาใส่มันหนักอยู่ดินี่
เด้ใส่เอามาซอมึงจักบาทดูบัดนี้ มีบ่
ได้หลายอยู่เด้อบาทนี่
ใส่ดูบัดนี้ใส่ดูใส่ดูใส่ดู
เอา
ใส่
เบิ่งมีบ่ตาบาทนี่สิเห็นบ่
ได้หลายอยู่ตอนนั้นโอ้
หาแนวมาใส่หาแนวมาใส่
ยกัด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  มันก็แม่ท่านหลายค่ะเดี๋ยวเอามาเบิ่งอีกจักหน่อยขอเบิ่งกันเนาะ
ไข่อยู่ครับไข่อยู่
โอ้โอ้
ไปเอากระมังใส่น้ำมาก็กิน
โอ้ เก็บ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 ค่ะเดี๋ยว
ไว้แต่กระเจ้าเบิ่งไข่น้ำ
ยัดต่อย
เอากระมังใส่น้ำมาสิเท่
เอากระมังใส่น้ำมาเนี่ยถ้าได้คลิปถ้าได้จบ ค่ะไฟหนึ่งเป็นไฟ แง่ไข่มดแดงอีกพ่อบ้านพ่อคู่เพิ่นก็ฉีดน้ำหมักคือเก่าละจ้ะพี่น้อง ฉีดน้ำหมักบำรุงต้นยาง บำรุงนะคะก่อนเฮาจะเปิดหน้ายางพุ่นละประมาณหลังสงกรานต์เฮาก็จะเปิด พี่น้อง กะเฮาก็ฉีดน้ำหมักเรื่อยๆค่ะ ต้นยางต้นนี้คือเขาบ่สมบูรณ์นี่จ้ะพี่น้องค่ะนี่ เป็นต้นยางที่บ่สมบูรณ์บ่มีน้ำยาง เฮาก็บำรุงมัน โดยการฉีดน้ำหมักจ้ะพี่น้อง งาหลายๆที่กองอยู่นี่คือตัดมาไว้ค่ะเพราะว่ามันถึกหลังคาหน่อยเนาะเลยตัดลงมาเวลาหมากยางมันก็สิบ่ได้ตกใส่หลังคาเวลาหน้าฝนมาหยังมันก็สิ บ่ถึกหลังคาเพิ่นค่ะก็เลยได้ตัดมากองไว้แต่ก็มีประโยชน์เด้ค่ะตัดไว้แห้งแหน่จักหน่อยเฮาก็ เอาซุ่มงาที่แห้งเอาไปเผาถ่านจ้า ได้ถ่านได้ประโยชน์หลายอย่างอยู่ค่ะ ได้ประโยชน์ ฉีดไปเรื่อยๆค่ะพุ่นน่ะซุมนี้แม่นหมดเด้ค่ะพี่น้อง งาไม้ซุมนี้ล้วนแต่มีประโยชน์ทั้งนั้นงาใหญ่มันเพิ่นก็พอครู่เพิ่นก็สิมาบั่นท่อนฮ้อนๆๆเป็นท่อนเป็นท่อนก็ ใส่เตาเนาะค่ะเนาะ แห้งจักหน่อยใบมันก็ผุลงก็สิเป็นปุ๋ยค่ะเป็นปุ๋ย ใบก็สิเป็นปุ๋ย งาไม้ กิ่งน้อยๆก็สิไปอ้อยไฟ คือสรุปแล้วบ่ได้ถิ่มจักอย่างค่ะ งาใหญ่ก็เฮ็ดฟืนเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะชีวิต วิถีชีวิตบ้านสวนเนาะค่ะเนาะ ก็อยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ เฮ็ดกับเรือนกับซานอยู่กับเรือนกับซานเราก็เฮ็ดไปค่ะพี่น้อง เพิ่นพ่อครูเพิ่นก็เกษียณราชการแล้วเพิ่นก็ขยันค่ะเพิ่นก็เฮ็ดฉีดอยู่เรื่อยๆฉีดน้ำหมักอยู่เรื่อยๆพี่น้องคนใดที่เฮ็ดต้นยางปลูกยางก็เฮ็ดเด้อค่ะเด้อเฮ็ดน้ำหมักเฮ็ดบำรุงต้นยางจังซี่ล่ะค่ะหลังจากกรีดยางแล้วเฮาบ่ได้ทาหน้ายางยากเด้บ่ได้ทาหน้ายางยากก็ฉีดเอาน้ำหมักก็เฮ็ดเอาค่ะพี่น้องก็ลงทุนก็ประมาณสั่งมาหลายอย่างค่ะมาหัวเชื้อน้ำหมักแน่ช่วงนี้เป็นช่วงใกล้ๆจะจ่ออะไรก็เลยได้พายเอาค่ะเพราะว่ามันมีงาไม้หลายเนาะค่ะเนาะก็ใส่อันย่างหาหั่งมดแดงต่อค่ะผู้แย่ก็แย่ผู้ฉีดน้ำหมักก็ฉีดม่วนเซเฮฮากันนะพี่น้องค่ะอยู่ในสวนยางเขาค่ะเนาะว่าพี่น้องเฮาย่างไปเบิ่งไข่มดแดงกันค่ะบัดนี้โอ้ยไปเบิ่งไข่มดแดงกันจ้ะพี่น้องสิได้บ่มาเบิ่งกันโอ้ตัวหลาย
เออ
โอ้หลายอยู่นะได้อยู่ค่ะได้
เออทบ ให้มดไต่ออกกันให้แม่
ให้มันออกกันค่ะเฮาเห็นบ่ขาวจุนพุนอยู่
เออ ให้แม่ไต่ออกกัน
โอ
บ่ทันได้น้ำไห้ลหลาเรียนรถลูก
ยหลายผู้คนขี้ลูกบ่จ้ะพี่น้อง
บ่มีผู้กวนแล้วล่ะเรียนเลย
ว้า
เปิดรถน้ำฟูโนสยัง
โอ้ยได้อยู่บอกดีครับตอนนั้น
เออ
พูดอ่ะ
ให้ตัวออกกัน
เฮ็ดเองบ่เปิดเองบ่นั่น
เจ้าของก็มาตีออกมัน
เอ้ย
จี้
แง่กันแง่ให้แล้วเฮ็ดเอาตัวบาทดิ
ตีทำไมเธอ
เออ
แกก็ลองตีเบิ่งดูใครเฮาสิบ่เห็นไหมค่ะคุณแม่ค่ะพี่น้องพุ่นน่ะไข่มันโอ
โอ้มีใครจะเผาคนมันจะแตกเออ
้ ขอออก
จะแตกมันจะแตกเออ
อยู่ทางใต้หลายอยู่ดิจ้ะพี่น้องหลายอยู่หลายอยู่เขาตีแม่มันออกก่อน
เออให้แม่ออก
ไปทำห้างต่อเด้อไปทำรังต่อ
หากินยากที่สุดจะได้กินได้นี่ส่วนสิ
ทำรังต่อ พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งสิเคี่ย
ไข่ไก่เออกำลัง
ให้เบิ่งเด้อพี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะไข่พี่น้องพอได้ก้อยได้ลาบอยู่ดิจ้าอันนั้นกินยากเนาะเนี่ยหากินยาก
เออ อืมเสื้อสิถึงยามเสื้อสิได้กิน ตลาดตลาดก็เจ้าว่ามันเอายากนะเพิ่นก็ขายแพงแล้วจานละ50จานละ 100
นี่จ้าเฮาเริ่มสิเห็นแล้วค่ะพี่น้องตีแม่มันออกค่ะ
มึงบาดมึงเสียวมาปีบาดมึงบาดมึง
ลองเบิ่งบัดนี้
เดี๋ยวออกจากนี่กัน
เบิ่งดูจ้ะพี่น้องเบิ่งดูค่ะโอ้ยพอได้อยู่จ้ะพี่น้อง
ยกพี่ยกพี่ เออโอ้
กัดกัน
แล้วคาบอยู่เด้อ ติงน้อยนะกล้อง กล้องก็ติงแล้วหมดกัด กล้องก็ แล้วคาบอยู่แล้วคาบอยู่ แค่แน่อยู่ตัว จะข้างนี่
โอ้ได้อยู่ค่ะพี่น้องได้
จะข้างเธอ
ได้การจ้ะพี่น้องจังว่าจะข้างมือนี่ คุณผู้ฉีด
แล้วแล้วแล้วคาบแล้วคาบแล้วคาบย้อนอยู่
ผู้ฉีดน้ำมันก็ฉีดไปค่ะน้ำมักฉีดไป
โอ้ยจะเจ้ามากัน
เศร้าเบิ่งดูเศร้าเบิ่งดู
โอ้โห ไม่ธรรมดา
โอ้โห
ดูด่ะ โอ้โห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 
ได้ละจ้าไข่มดแดงเอาเศร้ากันอีกเศร้ากันอีก
ป๊าด
เอาเศร้ากันอีกเด้อจังจะปิดกล่อง
ออกไงนั่น
เอาละจ้าพี่น้องเอามาเบิ่งไข่มดแดงซอยกันจ้า
เออพูดอะ
มากินก้อยน้ำกันนะจ้ามากินก้อยน้ำกันมื้อนี้มากินก้อยไข่มดแดงน้ำกันเด้อค่ะเด้อ
เอากัดก้นกัดก้น
เอาละจ้า
แมลงมดมดแมลง
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะคลิปหน้าพ้อกันไหมจ้าผู้ใดอยากกินก้อยไข่มดแดงกับแม่ติ๋มบ้านสวนก็มาเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า
<laughs> กัดคนกัดคน